ส่งต่อความสนุกสำหรับผู้พลาดชมองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบพร้อมเสิร์ฟทาง Netflix 1 มีนานี้ การผจญภัยในแพะหนุ่มและเหล่าเจี๊ยบทั้ง 7 กลับมาสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่พลาดโอกาสชมในโรงภาพยนตร์แล้วสำหรับแอนิเมชันฝีมือคนไทย Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ โดย TB Media Global ประเทศไทย ได้นำมาให้ชมทางแพลตฟอร์มชั้นนำ Netflix เริ่มดีเดย์วันที่ 1 มีนาคมศกนี้ พร้อมขยายเวลารับสมัครผลงานการร่วมเขียนพล็อตเรื่องภาค 2 ของภาพยนตร์แอนิเมชัน องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ Out of the Nest ในโครงการเจี๊ยบ The Next Gen ซึ่งจะเป็นเวทีให้นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปได้แสดงผลงานชิงเงินรางวัลรวมกว่า 500,000 บาท โดยส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 มิถุนายนศกนี้ Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ ภาพยนตร์แอนิเมชันสัญชาติไทยเรื่องแรก ที่ได้รับพล็อตเรื่องภาคต่อเลือกเป็น Annecy Selection โดยเป็นหนึ่งใน 12 ภาพยนตร์แอนิเมชันจากกว่า 3,400 เรื่องทั่วโลกที่ได้รับเลือกในหมวด Annecy Presents ณ เมืองอันซีประเทศฝรั่งเศส ในงาน Annecy International Animation Film Festival ปี 2024 เทศกาลภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังได้รับเกียรติไปฉายโชว์ในอีกหลายประเทศทั่วโลก เรื่องราวของอาเธอร์ แพะหนุ่มวัยรุ่นที่มีความมุ่งมั่นมาร่วมผนึกกำลังกับเหล่าลูกเจี๊ยบทั้ง 7 สุด cute เทอร่า พัดเดิล ลี สปาร์ค ทวิก ทิน และพับเพื่อทำภารกิจสุดยิ่งใหญ่ในการกำจัดพลังมืดของพ่อมดชั่วร้ายและกอบกู้อาณาจักรแคสติเลียอันเป็นที่รักกลับคืนมาให้ได้ นอกจากจะได้รับความสนุกสนานและคติสอนใจแล้ว TB Media Global ยังได้จัดโครงการเจี๊ยบ The Next Gen โดยการเขียนโครงเรื่องภาค 2 ขององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบหลังจากได้ชมภาพยนตร์แล้วเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้แสดงความสามารถในด้านการคิดและการเขียน ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่จะสามารถพัฒนาไปสู่การสร้างสรรค์งานในระดับสากลต่อไป ซึ่งมีการแบ่งการประกวดในระดับต่างๆ เพื่อนำเสนอผลงานใน 3 ระดับคือระดับโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัย และระดับบุคคลทั่วไปโดยมีเงินรางวัลรวมกว่า 500,000 บาท สมัครเข้าร่วมประกวดได้ที่ ณ อาณาจักรแคสติเลียพ่อมดผู้ชั่วร้ายกำลังวางแผนลักพาตัวเหล่าองค์รัชทายาทที่กำลังฟักไข่รอวันลืมตาดูโลก เพื่อบังคับให้องค์ชายเดเมีย นอผู้เป็นพ่อขององค์รัชทายาทสละบัลลังก์ให้แก่ตนสถานการณ์เหมือนจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ และมิอาจมีผู้ใดต้านทานได้ จนกระทั่งอาเธอร์แพะหนุ่มวัยรุ่นที่มีความทะเยอทะยานมากกว่าใคร ได้รับภารกิจอันใหญ่หลวงในการดูแลลูกเจี๊ยบวัยละอ่อนจอมซุกซนทั้ง 7 ตัว ที่ต่างมีบุคลิกเป็นเอกลักษณ์และแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ทั้งอาเธอร์และลูกเจี๊ยบทั้ง 7 จึงต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะพลังมืดและกอบกู้อาณาจักรกลับคืนมา โดยพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากผู้กล้านิรนาม และจากภารกิจนี้เองจึงทำให้อาเธอร์เติบโตขึ้น และทำให้เขาเข้าใจความหมายของคำว่า ครอบครัว อย่างแท้จริง